ตามรอยเรื่อง
สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมพามารับชม งาน ขุดร่องวางท่อระบบน้ำในสวนนะครับ อยู่กับรถขุดขนาดเล็กนะฮะคูโบต้า KX 033 นะครับ 033 วางท่อระบบน้ำนะฮะ เดี๋ยวจะลองขับดูนะครับ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราให้ปาดา สโลไปก่อน ที่ผมเนี่ยโอ้ ฝนตกน้ำฉ่ำไปหมดทำไมตรงนี้เนี่ยแห้งแกรกเลย งงมากเลยอะ สระน้ำนะครับโอ้โหยังสวยนะครับ ลึกมากนะครับ หลายชั้น ที่แปลงนี้ใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวรีก่อนเตาก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ดูถนนเอาหินมาปูไว้อย่างสวยงาม โอ้นี่ลองเมนลึกหน่อย ขับเป็นเปล่า ขับเป็นเปล่า แข็งนะเนี่ยดินเนี่ย ลึกอีกตื่นแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองขับเจ้า KX 033 หน่อยนะฮะ เราไม่เคยขับเป็นโคเล็กมานานนะครับอ๋อมีระบบแยกด้วยนะ มีลายแยกด้วยนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของคูโบต้าเลยนะเนี่ย เป็นรุ่นใหม่เลย กระบอกดำ สี ไอ้กระบอกออกจะเป็นสีเทาๆนะไม่ใช่ดำนะ โอ้ ทำไมขับหมุนเลยล่องอะ ตาย ดูหน้าคนขับหน่อยดิ ขับเป็นเปล่า ขับไปโคหรือว่าหากบก็ไม่รู้เนี่ย และจ้องเหลือเกิน <laughs> เหมือน เคยขับรถไถ เป็นเปล่า เป็นปะขับได้เนี่ย โยกใหญ่เลย <laughs> จึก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 อ้าอ้าจึกจึก <laughs> ดู อันนี้คือถ้าคนที่ขับเก่งๆเนี่ยนี่ขอวิจารณ์หน่อยแล้วกันนะ ถ้าคนขับเก่งๆเนี่ยจะนั่งแบบสบายๆนะจะนั่งแบบสบายๆขับแบบสบายๆไม่มีแบบอย่างเงี้ย คนไม่เป็นคนที่ขับใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ยคือแบบ ว่ายังไงคือแบบ ไม่สบายคือไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะคือแบบว่า คือจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยนะครับ <laughs> เลยลอง <laughs> เอาลึกอีกหน่อยนะมันตื้นแล้วน่ะ ตื้นแล้วน่ะ ลงไปหน่อยเดินหน้าไปอีก ตื้นแล้ว เอ้ยแข็ง โอ้ดินแข็งมาก
เป็นหลุมเลย
เป็นหลุมแล้ว เอาลากระดับนั้นมาเลย แข็งนะเนี่ยดินน่ะพูดไม่ค่อยเข้าเลย โอ้โห โอ้ยเลยล่องแล้วเลยล่องแล้ว ใจเย็น เด็กๆน้องๆหนูๆชอบนะไอ้รถเล็กๆเนี่ย เห็นอยากขับมากแล้ว ที่จริงอ่ะเวลาขุดร่องนะรถเล็กเนี่ยส่วนมากจะเอาผานไปข้างหน้านะ เพราะว่าเวลาเราตักเนี่ยเดี๋ยวจะไปขูดกับผานนะครับจิกกับผาน โอ้พี่ด้าเนี่ยคล่องนะเนี่ยขับลักษณะแบบนี้ไม่เกินครึ่งวันคล่องเลยเนี่ย ขับเป็นแล้วตอนนี้ ครึ่งวันคล่องเลยเนี่ย โค้งแล้วเนี่ยขยับมานี่หน่อย ไม่ตรงแล้วนะ ต้องขยับมานี่หน่อยนึงนะ โอ้โห โอ้คือด่วนเลยล่อง นี่ ตรงนี้ พอ เลยเก็บกลับมา อ๋ออีกหน่อย มาทางนี้ เอาพอเนี่ยนี่แหละ <laughs> กรีดข้างด้วย <laughs> โยเลย <laughs> เสียงเบามากเลยนิ่มมากเลย รถใหม่เนาะ ขับรถเล็กดีนะไม่ต้องใช้สมองอะไรมากมาย รถใหญ่นี่มันโอ้ รับผิดชอบงานที่ใหญ่โต ขับไปต้องคิดไปนะฮะเจองานที่ยากๆความยากนะครับ รถใหญ่เนี่ยผมให้ 100% แต่รถเล็กเนี่ยให้แค่ 50% พอ โอ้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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย SIS KIS คูโบต้า KX ตัวใหม่ KX033 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามารับชมรถเล็กนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Boy Excavator นะครับเพจ Facebook Boy Excavator นะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ